ไปตรงพื้นหลังสีเหลืองนั่นนะ
แล้วมึงเข้าไปเข้ามาทำไม
เพื่อคอนเทนต์ของเราถ้าพูดว่าของกูมันได้ไป ก็มึงดูอันนี้ด้วย <laughs> ดูไม่ใช่มึงดูแต่ก็
ถือกล้องแต่ลืมดูรถ
จากตอนแรกที่เป็นฝุ่นที่น่ากลัวมากตอนนี้ฝุ่นก็คือชิวๆไปเลยกลายเป็นโควิดเข้ามาแทนแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องขึ้นรถเมล์ต้องเดินกลับแล้วก็ใกล้ชิดสนิทสนมมาก
เป็นฝ่าย support เหรอ
เออ
请ว่าชาวว่าชัว请ว่าชัว
เฮ้ยคุณต่างประเทศเหรอ
คงชิงแท้ๆเลยค่ะ
Yellow
คนจีน yellow เหี้ยอะไรมุกมึงตับไหน
สีเหลือง
Yellow
เตา
อังโล
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
เดี๋ยวดิคุณยังกินช้อนเดียวเองขาดอีก2ช้อน
เปลี่ยนเสื้อ
ใช่เดี๋ยวผมตักไว้ให้เลยเร็วๆรีบเปลี่ยน ชื่นใจ เมื่อกี้คุณต่อให้ผมเป็นคนกตัญญูผมเหลืออีกคำเดียวก็ได้จะได้หยิบอีก2อันที่เหลือ
เหี้ยเค็ม โอ้ย
ร้านแมลงทอดเยอะมากแล้วแต่ละร้านก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนี่รสยอด จะรสชาติมันๆสำหรับใครที่อยากเริ่มกินแมลงทอดอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันเพราะมันกินง่ายที่สุดแล้วทั้งหมด นั่นแหละ ไม่มีอะไรแล้ว